มิดไมล์ Beep Beep
สวัสดีครับ รายการที่จะพาสาวๆน่ารักน่ารักเนี่ยไปขับรถซิ่งกัน แล้วก็ตั้งคำถามสนุกสนุกเราลองไปดูว่าวันนี้เราได้เหยื่อคนแรกมาชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะโนเกียค่ะ
โนเกียทำอะไรอยู่ครับ
โนเกียก็เป็นพริตตี้นางแบบแล้วก็ เอ็ม ซี ทั่วไปค่ะพี่
เซ็กซี่ขนาดไหนครับ
ก็เซ็กซี่นิดหน่อยค่ะ ก็แค่แบบเสื้อในเบา
อ๋อโอเควันนี้จะมาเป็นเหยื่อคนแรกนะ
ๆใช่เรียกเรียกใช้คำว่าเหยื่อนะพี่นะ
โอเค อ่าใช่
โอ๊ยตื่นเต้นแล้วสิ
โอเคนะเดี๋ยวเราไปกัน
อ่ะ ได้ค่ะ
โอเคไปครับ
ไป แม่เอ้ย
อะไรดี
<laughs>
อ่ะต่อ
โอ้เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีก
โอ้นี่รอบแรกนะเนี่ย
เซ็กซี่สุดนี้ได้เท่าไหร่ครับ
เซ็กซี่ก็โนบาเลยประมาณนี้ค่ะ แปะจุกประมาณนี้
นมนี่ไซส์เท่าไหร่จ๊ะ
นมเหรอ เออประมาณสามสิบหกค่ะ ใช่ก็แบบพอดีมือ <laughs> หมอทำให้
แล้วคิดว่าส่วนไหนของเราเซ็กซี่ที่สุด
ก็น่าจะเป็นหน้าตา
อ๋อหน้าตามี
หน้าน่าจะแบบ <laughs> น่าจะแบบยั่วๆนิดนึง
อ่าโอเค
ใช่ โอ้
ชอบหนุ่มแบบไหนครับ
ชอบ เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าจะอ้วนแล้วบอกนะ
ได้ ชอบเออจริงๆไม่มีสเปคตายตัวพี่
อ๋อดำหรือขาวเนี่ยชอบแบบ
ชอบ ชอบขาว
อ๋อชอบขาว
เออขาว
ขนดกๆชอบไหม
อวบ ใหญ่ๆไม่ไม่ดกก็ได้แบบพอดีพอดีอ่ะ
โอเค
โอ้แล้ว
สเปคนี่ประมาณไหนสามสิบ up หรือสี่สิบ up
เออห้าสิบหก
โอ้โหนี่ว่าให้ให้แก่แล้วนะนี่คือเอาแก่กว่า
ห้าหกไม่ขนาด ล้อเล่น ก็สามสิบอัพก็ได้อยู่
อ่าฮะ
ยี่สิบยี่สิบเก้าอะไรเงี้ยสามสิบอัพได้ โอ้ โอ้
เดี๋ยวจะมี mission ให้ทำ
อะไรอ่ะ
หลังจากนี้ยังถือว่าไม่จบนะ
อ่าทำอะไร
เอออุ้ย เนี่ย mission ให้ทำเอาลงไปเปลี่ยนยางยางแตกแล้วไม่ใช่มี mission ให้ทำ
เดี๋ยวก่อนยางจะแตกนมหนูจะแตกอะพี่
เออโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน
ได้ค่ะ
ไป และแล้วเราก็มาถึงภารกิจสุดท้ายนะ โอเค เมื่อกี้รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
สุดยอด
สุดยอด
จะอ้วกอ่ะ
จะอ้วก
อีกรอบหนึ่งนี่อ้วกเลยนะพี่
<laughs> โอเค ก่อนจะอ้วกอ่ะภารกิจสุดท้ายนะครับ ก็คือจะให้เปลี่ยนชุด
ได้
แปลงร่างเป็นพริตตี้ที่ได้พร้อมไปลุยงานเลย
ได้อันนี้คือ
ก็ในชุดนี้จะมีอะไรบ้าง
มีเสื้อค่ะแล้วก็หนึ่งตัว
อ่า เสื้อหนึ่งอ่า top top หนึ่งตัว มีกระโปรงสั้น
กระโปรงหนึ่งตัวแล้วก็
ถุงเท้า
ถุงเท้าหนึ่ง
โอเค โอเค
โอ้ยจะใส่ได้ไหมเนี่ย
แต่พี่จะ จะขับไปทั้งหมดสี่รอบดูดิว่าจะใส่เสร็จไหม
อือหือ อือหือได้
หรือว่าถ้าเลยก็จะนับว่าใส่เสร็จกี่รอบ แล้วก็ไป
ได้
battle กับคนอื่น
ได้
โอเค พร้อมยัง
พร้อมก็ได้
พร้อมก็ได้นะ
พร้อมก็ได้
อ่ะสามสองหนึ่งไป
โอ้ยโอ้ย
เอาเร็วเริ่มเริ่มนาฬิกาจับเวลาแล้ว
โอ้ย เออ
เสื้อหล่นไม่รู้นะ เสื้อหล่นไม่รู้นะ ไปแล้ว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 
โอ้ย
ตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย
เสื้อเสื้อ เสื้อมา เสื้อมาต้องรอด เออ แล้วเสื้อแล้ว โอ๊ย โอ๊ย
หนึ่งรอบแล้วนะ
อ่ะเสื้อหนึ่ง
เอาเว้ยเชื่อแล้วเลยเว้ย
เดี๋ยวนะ
ผมเล่นไป
ถอดเสื้อก่อน
อุ้ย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 จะว่าหวานไหม ไปแล้วครับนี่นะครับ
กระโปรง
กระโปรงกระโปรงกระโปรง ใส่กลับด้านเปล่า
ไม่กลับไม่กลับได้อยู่
โอเค
ได้ ไอ้เราลองใส่ไม่เอา
เพิ่งรู้ว่าสีชามันก็เกาะเนี่ย
แล้วมันต้องเหยียบตูดขึ้นอ่ะ
อ่านี่รอบที่สามนะ
ตอนที่สามกระโปรงต้องได้กระโปรงต้องได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ต้องได้
โอเคกระโปรงมาแล้วครับเหลือถุงเท้าอีก สองข้าง
ได้แล้ว
นี่รอบที่สี่แล้วนะ ระวังลูกขาเขอระวังลูกเดี๋ยวเห็นกางเกงใน
โอ้ โอ้ โอ้
อู้
ถุงเท้า
อู้
ถุงเท้า
จะถึงจะใจแล้ว
โอ้ถุงเท้าจะยาวไปไหน
กูว่ามีหกรอบแน่เลยเว้ย
โอเคโอเคโอเคถุงเท้า
โอ้ยอุ้ยรอบที่สี่แล้วไม่เสร็จนะครับเราจะดูว่าน้องโนเกียจะเสร็จที่รอบที่เท่าไหร่ตอนนี้เราเข้าสู่รอบที่ห้าเบรกแกล้งน้องกันนิดนึง
โอ้ยโอ้ยถุงเท้าก็ยาวจังเลย
โอ้ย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 มันเกาะใช้ได้นะเนี่ย โอ้เบรกหนักครับเบรกหนักต้องเบรกครับไม่นั้นเราจะกินหญ้ากันเข้าป่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วบอก
แป๊บนึง
รอบที่ห้า
เสร็จค่ะ
โอเคห้ารอบสุดยอดครับปรบมือให้น้องโนเกียหน่อยครับเดี๋ยวปรบให้เขาโค้งอยู่
ดู
โอเค สุดยอดครับสุดยอดห้ารอบกับการแต่งตัวน่ารักน่ารักแบบนี้
โอ้
สุดยอดมาก รู้สึกไงบ้างครับ
เออโอเคพี่จะอ้วกไหม
เคยเปลี่ยนเสื้อผ้าในที่เขาเรียกว่าทุลักทุเลอย่างนี้มาก่อนไหม
เคยแบบในรถตู้แต่ไม่ขนาดนี้
อ่าฮะคือประมาณว่าเราสายแล้วไงก็ต้องรีบไปส่งทำงาน
ใช่ใช่ก็แบบเนี่ย ในรถแบบนี้
โอเคนี่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกอะกับ โอ้
เดี๋ยวถ้าจะอ้วกเมื่อไหร่บอกนะ
ได้
โอเคถ้าวันไงวันนี้เราขอ จากกันไปเพียงเท่านี้ครับปรบมือให้น้องโนเกียหน่อยครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคนภารกิจนี้โนรอดนะคะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวว่าตามมาดูนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นสาวสวยคนไหนแล้วก็
ค่ะ
จะพิชิตเวลาน้องโนเกียได้หรือไม่
ใช่
โอเค
เกียร์เชื่อว่าไม่มีใครทำได้เยอะกว่าเกียร์แล้วแหละ
อ่าเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันโอเคครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ